ตอนนี้เศรษฐกิจมันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขโมยขโจรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
การใส่ทองมันก็ล่อตาล่อใจที่คอบ้างละที่ข้อมือบ้างละคุณป้าท่านนี้จริงๆไม่ใช่ความผิดนะ
ค่ะ
ในการใส่พวกเครื่องประดับแบบนี้แต่ว่าอาจจะต้องระวังตัวมากขึ้นคุณป้าเนี่ยใส่มาแล้วเดินตรงริมถนนคนร้ายมันขี่มอเตอร์ไซค์ไปดักหน้าคุณผู้ชมแล้วพอมันหาจังหวะได้เนี่ยมันเข้าไปทางข้างหลังแล้วก็พยายามกระชากสร้อยคุณผู้ชมครับอ่ะดูวงจรปิดเมื่อกี้นะผ่านที่หน้าหมู่บ้านหน่อยหลังจากที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วคุณป้าเดินมาแล้วเห็นไหม
ค่ะ
แสดงว่ามันเล็งเอาไว้แล้วนะ
อืม
นี่ขี่นำมาพอสมควรเลยนะผ่านหน้าป้อมของเนี่ยหมู่บ้านแห่งนี้ไปคนร้ายก็ไปจอดรออยู่ริมถนนสักพักหนึ่งคุณผู้ชมคุณป้าก็เดินมาตรงนี้ก็คือตรงปากซอยนนทบุรี ยี่สิบสี่ทับสาม ที่ถนนสนามบินน้ำนะครับพอคุณป้าเดินอ่ะเห็นไหมคุณป้าก็ค่อยๆเดินโดยที่มีคนร้ายเนี่ยมันไปจอดมอเตอร์ไซค์รออยู่แล้ว
ค่ะ
หลังจากที่คุณป้าเดินผ่านคนร้ายไปปุ๊บมันเดินตามทันทีเลยพยายามที่จะกระชากสร้อยทั้งสร้อยคอแล้วก็สร้อยข้อมือนะครับคุณป้าผู้เสียหายชื่อคุณป้าพุทธเล่าให้ฟังบอกว่าไอ้ตอนเกิดเรื่องเนี่ยคนร้ายมันมาจากข้างหลังมันล็อกคอคุณป้าก่อนเลยนะแล้วก็คุณป้าพยายามที่จะต่อสู้ขัดขืนมันเอามือเนี่ยมาป้องสร้อยที่คอไว้ทีนี้พอยกมือขึ้นมาข้อมือคุณป้าก็มีสร้อยอยู่เหมือนกันสองบาทคนร้ายบอกตายแล้วใส่สร้อยเยอะจังใส่ทองหยองเยอะใช่เห็นไหมนี่นี่นี่สร้อยที่ข้อมือเพราะฉะนั้นคนร้ายมันเอาไปหมดเลยนะทั้งที่สร้อยข้อมือและตอนที่วิ่งหลบหนีเนี่ยกระชากสร้อยคอไปอีกเพราะฉะนั้นได้ทองไปทั้งหมดสามบาทด้วยกัน
อืม ค่ะ อืม ตอนนั้นเนี่ยพยายามจะวิ่งไล่ตามแล้วนะคะ คุณป้าบอกแล้วก็รอให้คนช่วย แต่คนร้ายอะวิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่จอดแล้วก็หลบหนีไปเลยค่ะ คุณป้าพุธบอกว่าเสียใจมากเลย คือสร้อยทองที่คนร้ายได้ไป ลูกสาวเพิ่งจะซื้อให้แกเป็นของขวัญวันแม่ที่ผ่านมานี้เองนะคะ
อืม
ซึ่งเนี่ยแหละพอหลังเกิดเหตุตำรวจไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด แล้วก็นำไปสู่การจับกุมคนร้ายได้นะคะ สรุปแล้วชื่อว่านายณัฐพงษ์พรหมโสภา โดนจับพร้อมของกลางนี่เลยค่ะก็คือสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองเส้น เป็นสร้อยคอน้ำหนักหนึ่งบาทเส้นหนึ่ง แล้วก็ห้าสิบสตางค์อีกเส้นหนึ่ง
เออ
เงินสดอีกหมื่นกว่าบาท แล้วก็เสื้อผ้าและรถที่ใช้ในการก่อเหตุด้วยนะคะ
คือของที่ได้อะสร้อยเส้นใหญ่เอาไปขายเป็นเงินแล้วก็ไปซื้อสร้อยเส้นเล็กดูสิดูความแสบนี่คุณผู้ชมครับและที่สำคัญคือเพิ่งจะสึกออกมาได้ไม่ถึงปี
ค่ะ โอ
บ้ทเรียนไปไม่มีประโยชน์เลยนะครับเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมารที่เข้ามาสิงในใจก็คือเป็นเรื่องยาเสพติด
ค่ะ
และการติดพนันออนไลน์เล่นจนเสียหมดเนื้อหมดตัวเพราะฉะนั้นจะหาเงินมาจ่ายหนี้มาเล่นใหม่ก็ใช้วิธีการขี่มอเตอร์ไซค์ครับขี่มอเตอร์ไซค์แตะๆๆไปตามถนนแล้วก็เล็งว่าจะก่อเหตุกับใครดีบังเอิญคนโชคร้ายคือคุณป้าพุทธแกใส่ทองหยองเดินมาพอดีเลยก็เลยก่อเหตุเนี่ยแหละครับแล้วพอได้ทองปุ๊บ เอาไปขายได้เงิน เอาเงินที่ได้ไปใช้หนี้ส่วนหนึ่ง ไปซื้อยาบ้ามาเสพส่วนหนึ่ง และเอามาเล่นพนันอีกส่วนหนึ่งคุณผู้ชมครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเห็นนะอ่ะสาธิตว่าทำอย่างนั้นทำอย่างง้นทำอย่างนี้
ค่ะ
มันมีจังหวะตอนที่นายณัฐพงศ์มาเจอหน้าป้าพุทธแหมงานนี้ถึงก็ต้องกราบเลยนะ กราบขอขมาครับ
อืม
เพราะว่าโหสิให้ เพราะว่าเธอก็ไม่ได้ทำร้ายฉัน
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้บุญกุศลนี้ให้คุณป้าแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
จ้ะ
ผมซึ่งให้กันและกันนะครับ
ใช่อย่ามีเวรต่อกัน
ที่นั้น
แล้วก็ทำตัวใหม่ดีๆ ถ้าออกมาอย่าทำแบบนี้อีก
ครับ
อยู่ข้างนอกก็ลำบากอยู่แล้วไปอยู่ข้างในยิ่งลำบากใหญ่เพราะว่าอายุก็
ผม ผม
นี่นึกว่ากราบพระ
อืม ค่ะ
สามรอบแบมือด้วย
<chuckles> คุณป้าแกก็สอนเนาะ แล้วก็เตือนสตินะคะ
โอ้
แต่คดีก็ต้องปล่อยไปตามกฎหมายอะค่ะ ทีนี้ตรวจสอบประวัติณัฐพล ปรากฏว่าตำรวจก็ส่ายหัวเลยค่ะ เพราะว่าก่อเหตุลักษณะแบบนี้ ห้า ครั้งแล้วคุณอรชุนเข้าเรือนจำเป็นว่าเล่นไม่เข็ดจริงๆนะคะ
เออ โถ
สุดท้ายเอาเข้าไปครั้งล่าสุดครั้งที่ หก ขอให้กลับตัวได้นะคะ
แต่เชื่อว่าป้าไม่รู้ ถ้าป้ารู้ว่าทำมาแล้วห้ารอบป้าอาจจะไม่ให้อภัยก็ได้เพราะมันทำบ่อยเกินคุณผู้ชมครับ
ค่ะ